ใครไม่เคยเห็นยกมือ
ผมรู้จัก
ใครยังไม่เคยเห็นนกกระจอกยกมือขึ้น
กระจอกตัวน้อยๆ
มีไหมครับ
นกกระจิบ
พี่ต่อรู้จักนกกระจอกพี่ต่อ
ตัวใหญ่นะครับ
นกกระจอกตัวน้อย
อันนั้นมันนก
พี่ดารู้จักนกกระจอกไหมครับ
นกกระจอกมันจะคล้ายๆนกกระจิบ
นกกระจอกเทศหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
อันที่ไข่ใหญ่อ่ะ
ไอ้ ครับพี่ดาขอบคุณกล้วยกล้วยเขาเรียกกล้วยอะไรกล้วยอะไรเนี่ย เขาเรียกกล้วยอบหรือกล้วยตากไอ้โจกินเยอะกันไปไหมโจเราอ่ะ นะเวลามันเยอะมันก็ไม่มาเอานะเวลาหมดมันก็จะมาเอานะดู
เดี๋ยวไปยางลายแท้
เวลามันหมดมันก็มาเอามันก็ไม่ได้กินเนี่ย
เอาชิมครับ
เอา
หมดแล้วหมดแล้วหมด
เอามาให้
บาทต้นอยู่ใกล้ๆกระเป๋ามาให้
เอาอย่างมันเบิดเนาะ
เอ้าข้างหลัง
ขอเบิ้ลอีกอันนะครับได้กินแล้วได้กินแล้ว
ไหนใคร
หิวข้าว
ทุกคนรู้จักนกกระจอกหมดใช่ไหม
ครับผม
รู้จักครับผมถามว่าใครไม่รู้จัก รู้จักไม่ต้องยก
เอามานี่แหละ
โอ้โหไม่น่า
แล้ว
พี่กัปตันได้ไหมพี่กัปตัน
แล้วรู้ไหมครับว่านกกระจอกตัวผู้ตัวเมียดูยังไง
ไม่รู้
ฮะ รู้ไหมใครรู้มั่งนกกระจอกตัวผู้ตัวเมีย ดูยังไง พี่ดารู้ไหมครับ
ตัวผู้หางสั้น
อ่ะพี่ดาบอกตัวผู้หางสั้นแสดงเคยสังเกตมากนะเนี่ย ตัวเมียหางยาวเหรอครับนึกว่าตัวผู้จะหางยาวตัวเมียหางสั้นไม่ใช่เหรอ
ตัวเมียตัวเล็กตัวใหญ่
สรุปแล้วตัวเมียตัวผู้อะไรจะสั้นยาวกว่ากัน ไอ้
ตอนนี้นะครับ
เอ้า รู้ไหมครับหมอหนุ่มรู้ไหมตัวผู้ตัวเมียดูไง
ตัวเมียตัวเล็กตัวผู้ตัวใหญ่
อ้าวไทยบ้านนอกเด้อ ตัวเมียตัวผู้ดูยังไงครับ
ตัวผู้
อ้าว
ตัวผู้เป็นยังไงครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตัวเมียจะหันก้นไปทางดวงอาทิตย์ครับ
อ้าว เวลานอนพูดให้ฟัง
ฟังต่อ
ตอนเช้าๆถ้าเกิดคุณเห็นไอ้น่ะถ้าเกิดคุณเห็นนกกระจอกหรือนก
ครับ
เกาะ ตามต้นไม้ ให้สังเกตเลยโดยเฉพาะพี่ดาเนี่ยพี่ดาตอบไม่ถูก
พี่ดาเกาะตรงไหน
ตัวเมียจะหันตูดให้แดด
มือ
แต่ตัวผู้น่ะมันไม่หันตูดให้แดด
เจ้าสิเล่นผันครับมันบ่ เจ้าจะเล่นผันครับมันบ่
มองไม่เห็นก็
อย่านะอย่านะ
อย่านะ
ไหนว่ากล้องผมอยู่ไหน
เล่นผัน
เพราะว่าแดดมันส่องก้นจะได้รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย
ว่าผมตอบถูกต้องมีรางวัล
ตัวเมียพี่ดาไปดูนะสังเกตดีๆพี่ดาดูใหม่มันไม่ใช่หางสั้น ตัวเมียจะหันตูดให้แดด
เพราะว่ามันจะได้มองเห็นตูด
เข้าใจหรือยังเข้าใจกันยัง
เดี๋ยวตัวผู้จะมองไม่เห็น
สีน้ำตาลกับสีแดงไม่มี
บ่แมน
บอแมนกันเบิร์ดครับ
บ่แมน
กันหมดอ๋อเปิด
เพราะอาทิตย์เพราะแดดจะ
ลุงจะได้ทำ
อ่า
ซ้ายสีน้ำตาล
รู้เลย
มีเวลาไปจ้องมันขนาดนั้นเลยเหรอ
นะฮะ
เฮ้ยโจ้ กินกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
น้ำมันเดียวกับเดมันใส่หมูไปได้ไหม